อ่ะเร็วๆๆๆๆๆไปเร็ว โอ้ย ตัดสินใจยากเลยสู บ่ได้ไปดอก สูสิเล่น เวลาเขารถว่างๆบ่พากันไป มอไซค์จักแจ๊กจักแจ๊กอยู่หั่นน่ะบ่ได้ไปใช้ดอก สุดท้ายมันโล่งมันจอดเห็นบ่จอดเด้สูบ่ไปอ่ะ เวลาโล่งไม่ไป ป้ายแดง ว่าอยู่มันคือบ่ไปเที่ย